เอาละครับ วันนี้เราจะมาเช็คสถานการณ์จริงกันหน่อย ว่าเรื่องการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานของโลกเราเนี่ยในปี 2025 มันไปถึงไหนแล้ว ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็มาจากการวิเคราะห์ล่าสุดของ McKinsey นะครับ เราจะมาเจาะลึกกันจริง ๆ จังๆ เลยว่า ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงจุดไหน บนเส้นทางการเดินทางที่บอกเลยว่าสำคัญมากๆ ครั้งนี้
1 ส่วน 2 หรือว่าครึ่งหนึ่งครับ นี่คือความเร็วของการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานทั่วโลกในตอนนี้ คือมันไปได้แค่ครึ่งเดียวของที่มันควรจะเป็นเท่านั้นเอง เพื่อที่เราจะไปให้ถึงเป้าหมายตามความตกลงปารีสให้ได้
13.5% ตัวเลขนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเข้าไปใหญ่นะครับ คือพอจบปี 2024 เนี่ย เทคโนโลยีปล่อยมลพิษต่ำที่เราต้องมีให้ครบภายในปี 2050 เนี่ย เอามาใช้จริงได้แค่ 13.5% เอง แปลว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราขยับไปข้างหน้าได้แค่ 3% เท่านั้น ช้ามากเลยใช่ไหมครับ
คำถามก็คือ แล้วตอนเนี้ยโลกเราเนี่ยตรงไหนที่ทำได้ดี แล้วตรงไหนที่ยังตามหลังอยู่ นี่แหละครับ คือหัวใจหลักที่เราจะมาดูกันในวันนี้เลย จะได้เห็นภาพรวมกันแบบชัดๆ ไปเลย
โอเค มาเริ่มกันที่ข่าวดีกันก่อนดีกว่านะครับ มาดูจุดที่มันมีความหวัง จุดที่กำลังไปได้สวยกันก่อนเลย
600 กิกะวัตต์ โห ตัวเลขนี้น่าทึ่งมากนะครับ คือการติดตั้งกำลังผลิตไฟฟ้าใหม่ๆ ทั้งจากแสงอาทิตย์ จากลม แล้วก็พลังงานสะอาดอื่นๆ เนี่ย มันเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะ จาก 300 กิกะวัตต์ในปี 2022 กลายมาเป็น 600 ในปี 2024 แค่ 2 ปีเองนะ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนเราสร้างโรงไฟฟ้าขนาดยักษ์เพิ่มขึ้นมาหลายร้อยแห่งเลยทีเดียวครับ
นี่แหละครับ ดูจากกราฟนี่เห็นชัดเลย เห็นไหมครับว่าแท่งของปี 2024 มันพุ่งขึ้นไปสูงเป็น 2 เท่าของปี 2022 เลย คือแค่ 2 ปีเท่านั้นนะ การเติบโตมันก้าวกระโดดแบบ โอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจริงๆ ในฝั่งของภาคพลังงานไฟฟ้า
แล้วถ้าจะให้พีคไปกว่านั้นนะครับ ฟังดีๆ นะครับ เฉพาะแค่พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวเนี่ย ปริมาณที่ติดตั้งไปตั้งแต่ปี 2022 จนถึงตอนนี้ มันมากกว่าที่เราเคยติดตั้งโซลาร์เซลล์มาทั้งหมด รวมกันทั้งประวัติศาสตร์เลยนะ โอ้โห นี่มันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจริงๆ ครับ
สรุปง่ายๆ ก็คือ ในฝั่งของข่าวดีเนี่ยมันมี 3 เรื่องหลักๆ ที่กำลังไปได้สวยเลยครับ 1 คือพลังงานไฟฟ้าสะอาดที่เราเพิ่งดูกันไป 2 คือเรื่องการเดินทาง โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ที่บูมมากๆ และ 3 ก็คือเรื่องวัตถุดิบ พวกแร่ธาตุสำคัญต่างๆ ที่ต้องใช้ในการผลิตเทคโนโลยีพวกนี้ ก็มีแรงส่งที่ดีเหมือนกัน
เอาล่ะ ทีนี้หลังจากที่เราเห็นด้านที่สดใสกันไปแล้ว มันก็มีอีกด้านของเหรียญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าความก้าวหน้าที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเท่ากันทั่วโลกนะ แต่กลับมีความแตกต่างกันแบบโอ้โห คนละเรื่องเลยในแต่ละพื้นที่ และพอพูดถึงความแตกต่างนะ ดูที่โดนัทชาร์ตนี่สิครับ เห็นภาพเลยว่าใครคือหัวเรือใหญ่ จีนนั่นเองครับ คือจีนเป็นคนขับเคลื่อนความก้าวหน้านี้เป็นหลักเลยนะ คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 2 ใน 3 ของการติดตั้งทั้งโซล่าร์ทั้งลม แล้วก็รถ EV ใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาเลย
ภาพมันตัดกันชัดเจนมากเลยครับ คือฝั่งหนึ่งเนี่ย จีนกับกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ อย่างอินเดียเนี่ย โอ้โห กำลังพุ่งไปข้างหน้าแบบติดจรวดเลยนะ อย่างอินเดียเนี่ยต้นปี 2025 ที่ผ่านมา ติดตั้งโซล่าร์กับลมใหม่แซงหน้าอเมริกาไปแล้วนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งสหรัฐกับยุโรป โมเมนตัมกลับเริ่มแผ่ว เหมือนเครื่องยนต์ที่เริ่มสะดุดในบางจุด โดยเฉพาะการเติบโตของพลังงานหมุนเวียนใหม่ที่ดูจะนิ่ง ๆ ในปี 2025
ทีนี้เรามาคุยกันถึงส่วนที่ยากที่สุดกันบ้าง ส่วนที่เหมือนเป็นกำแพงอิฐขนาดใหญ่ขวางทางอยู่ คือเป็นภาคส่วนที่ความคืบหน้ามันแทบจะไม่ขยับเลย หรือบางทีแย่กว่านั้นอีก คือกำลังถอยหลังด้วยซ้ำไป ในรายงานของ McKinsey เขาเรียกกลุ่มปัญหาสุดโหดนี้ว่า The Demanding Dozen หรือ 12 ความท้าทายสุดหินครับ มันคืออะไร มันก็คือปัญหาที่ยากแบบยากที่สุดแล้ว อย่างเช่น จะลดคาร์บอนในอุตสาหกรรมหนัก ๆ อย่างการผลิตเหล็ก การผลิตซีเมนต์ได้ยังไง หรือจะขยายการใช้เชื้อเพลิงใหม่อย่างไฮโดรเจนได้ยังไง ของพวกเนี้ยมันต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่ยังไม่สมบูรณ์ แล้วก็ต้องเปลี่ยนระบบกันทั้งยวงเลย ถึงจะทำได้ แล้วหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่มากๆ เลยนะ ก็คือเรื่องคอขวดของสายส่งไฟฟ้าครับ คือตอนนี้เนี่ยมีโครงการพลังงานหมุนเวียนที่สร้างเสร็จแล้ว รอเชื่อมต่อกับสายส่งอยู่ทั่วโลก รวมๆกันถึง 1,650 กิกะวัตต์ เยอะมากนะ คือเราผลิตไฟสะอาดได้แล้ว แต่ส่งไปให้คนใช้ไม่ได้เพราะสายส่งไม่พอ มันเหมือนกับเรามีน้ำสะอาดเต็มเขื่อนเลย แต่ท่อส่งน้ำมันเล็กนิดเดียว น้ำก็ไปไม่ถึงเมืองอยู่ดี เป็นปัญหาที่น่าปวดหัวมากครับ สรุปคือ ไอ้พวกความท้าทายสุดหินที่ว่าเนี้ย ตอนนี้ความคืบหน้ามันติดขัด หรือไม่ก็ถอยหลังเลย โดยเฉพาะใน 3 เรื่องนี้ครับ 1. คือไฮโดรเจน และเชื้อเพลิงจากไฮโดรเจน 2. คือเทคโนโลยีดักจับคาร์บอน หรือ CCUS และ 3. ก็คืออุตสาหกรรมหนักทั้งหลาย เหล็ก ซีเมนต์ เคมีภัณฑ์ ทั้งหมดนี้กำลังเจอปัญหาหนักหน่วงมาก มีโครงการล้มเลิกไปเยอะเลยครับ
แต่ในความมืดมิดมันก็ยังมีแสงสว่างอยู่นะครับ ยังมีเรื่องดีๆ อยู่บ้าง อย่างในปี 2025 ที่นอร์เวย์ มีโรงงานดักจับคาร์บอนจากโรงปูนซีเมนต์ที่เป็นแบบเต็มรูปแบบแห่งแรกของโลก ได้เริ่มทำงานแล้วจริงๆ นี่คือสุดยอดเลยนะครับ มันเป็นข้อพิสูจน์ว่า เฮ้ย ไอ้เรื่องที่ว่ายากมากๆ เนี่ย มันก็ทำได้จริงนี่นา มันเป็นไปได้
แต่พอเราเห็นแสงสว่างปุ๊บ ความจริงที่น่ากังวลมันก็กลับมาตบหน้าเราป้าบเลยครับ เพราะในอีกด้านหนึ่ง แค่ช่วงปี 2024 มาถึงกลางปี 2025 มีโครงการไฮโดรเจนทั่วโลกถูกยกเลิกไป 50 กว่าโครงการเลยนะครับ นี่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าการจะจัดการกับไอ้เรื่องยากพวกเนี้ยมันโหดหินและผันผวนขนาดไหน
โอเค พอเห็นภาพรวมทั้งด้านดีและด้านที่น่ากังวลแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะไปต่อยังไง ต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะกลับเข้าลู่เข้าทาง แล้วก็เร่งสปีดให้ได้
ความสำเร็จจากนี้ไปเนี่ย มันต้องมาจากหลายอย่างประกอบกันเลยครับ อย่างแรกเลยคือ ต้องลงมือทำอย่างมีวินัย อะไรที่มัน work อยู่แล้วก็ต้องขยายผลมันออกไป 2. ต้องมีโมเดลธุรกิจกับนโยบายใหม่ๆ เข้ามาช่วย 3. ต้องกลับไปโฟกัสเรื่องนวัตกรรมสำหรับเรื่องยากทั้งหลายอย่างจริงจัง และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย คือต้องไปทลายปัญหาคอขวด อย่างเรื่องการขยายสายส่งไฟฟ้าให้ได้สักที
แล้วก็มีประโยคหนึ่งจากรายงานของ McKinsey ที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมากเลยนะ เขาบอกว่าความท้าทายทางกายภาพที่ยากที่สุดกำลังยากขึ้นไปอีก โห ฟังแล้วจุกเลยนะครับ มันแปลง่ายๆเลยว่า ยิ่งเราช้า ปัญหาพวกนี้ก็จะยิ่งแก้ได้ยากขึ้น แล้วก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ ด้วย
สุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่าไอ้ส่วนที่มันง่ายๆ ของการเปลี่ยนผ่านเนี่ย มันจะกำลังไปได้สวย เร่งเครื่องกันเต็มที่ แต่คำถามที่มันยังคงดังอยู่ในหัวก็คือ แล้วโลกของเราพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะลุยกับส่วนที่มันยากที่สุดจริง ๆ แล้วหรือยัง เพราะไอ้เรื่องยากพวกนี้แหละครับ คือตัวตัดสินอนาคตของพวกเราทุกคนเลยจริง ๆ